สวัสดีครับ กลับมาพบกับ ช่องเปิดกล่องของสะสมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ มีอะไรมาให้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นสุ่มนะครับ สุ่มเป็น อุปกรณ์จับปลาน้ำตื้นนะครับ ซึ่ง ปัจจุบันนี้ก็ ยังคง มีพบเห็นอยู่บ้างนะฮะ แต่ว่า ความพิเศษของสุ่มอันนี้ก็คือมันเป็น สุ่มเก่าแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันเก่ายังไงนะฮะ จะอธิบายการทำงานของมันก็คือว่า เวลาเราจะ ไปจับปลาในน้ำตื้นๆนะฮะ ก็จะใช้สุ่มอันนี้นะฮะ ครอบลงไปที่ เสียงไก่นะฮะ อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราก็จะใช้สุ่มเนี่ยครอบไปบน บริเวณโคลน ที่มีปลาอยู่นะฮะ แล้วก็จะใช้มือล้วงเข้าไปด้านบนเนี่ย ไปจับปลา นะครับ นี่นะลักษณะการใช้ก็จะครอบลงไปอย่างนี้นะครับ วันนี้ผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ ได้ยินเสียงไก่ ขันบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับ เสียงไก่มาอีกแล้วครับ ธรรมชาติจริงๆครับ นี่นะครับ มาดูใกล้ๆกันนะครับ แสงอาจจะไม่ชัดนัก นะครับ อย่างที่บอก โทษทีครับ ต้องไปไล่ไก่ นี่นะครับ นี่ ดูด้านบนนะฮะ ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ทำจากไม้เนื้อแข็งนะครับ นี่นะครับ ใช้สำหรับมือล้วงเข้าไปนะ เพื่อจะจับ เข้าไปควานจับปลานะฮะ นี่นะฮะ อันนี้ สุ่ม อันนี้นี่เก็บในสภาพดีมากนะฮะ ไล่ดูตั้งแต่นี้นะ ปากสุ่มนะฮะ นี่นะฮะ ทำด้วยไม้เนื้อแข็งนะครับ ก็ตัว ซีซีนี่ก็เป็นไม้ไผ่นะครับ นะครับ ตรงนี้ที่เป็น สุ่มเก่าก็เพราะว่า นี่นะสีน้ำตาลเข้มเนี่ยก็คือหวายเลยนะฮะทำมาจากหวายนะ ใช้หวายนะนี่นะฮะ นี่ก็หวายสีอ่อนนี่ก็หวายเส้นเล็กๆนะฮะ ถักขึ้นมานะฮะ นี่นะฮะตามรูปร่างของสุ่มนะฮะ นี่ก็เป็นไม้ไผ่นะครับนี่นะฮะ นี่นะฮะที่ผมบอกเป็นสุ่มเก่าเพราะว่าถ้าเป็น สุ่มรุ่นใหม่ๆแล้วตรงนี้ก็จะ ใช้เชือกนะฮะเชือกมัด ให้แน่นนะฮะแต่ตรงนี้นะ ยังเป็นหวายอยู่ฮะใช้หวายก็ใช้หวายนะฮะมัด กับไม้ไผ่แต่ละซี่แต่ละซี่นะ ปัจจุบัน ก็ยังมีใช้อยู่นะฮะสุ่มจับปลา ก็จะเป็น เด็กในเมือง หรือเด็กรุ่นใหม่ในกรุงเทพเนี่ยก็น่าจะไม่ค่อยรู้จักแล้วนะ เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็มีอุปกรณ์ หาปลา ที่ ใช้กันอยู่ มากมายนะฮะที่อันนี้เป็นวิถีชีวิตของ คนไทยในชนบทนะฮะ แต่ละช่วงนี้ก็จะมี หวายใช้หวายมัด นี่นะฮะหวายนะฮะไม่ใช่เชือกไม่ใช่เอ็นนะฮะ ผมถึงบอกว่าสุ่ม ใบนี้นี่ เป็นของเก่าแน่นอนนะฮะ แล้วก็เก็บรักษาได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ผมเห็นแล้วว่าโอ้ ทึ่งเลยนะฮะ การเก็บรักษาของเขา และที่พิเศษก็คือนี่นะฮะ ตรงปลายนี่เพื่อให้มีความแข็งแรงนะฮะ นี่ฮะเป็นลวดนะฮะเป็นลวดมีสนิมนะลวดมัดไว้ กับไม้ไผ่แต่ละซี่ไม้ไผ่นี่ ท่านดูนะครับตรงปลายนี่ก็จะแหลม แทบจะเป็น เหลาเป็น วงกลมเลยนะฮะเป็นทรงกลมเลยนะแล้วก็ปลายแหลมนี่นะยาวมานะฮะ แต่ละเส้นของไผ่นี่นะฮะนี่นะ ยาวไปถึง ปากสุ่มเลยนะครับ เป็นสุ่มหาปลานะฮะใช้หาปลาน้ำตื้นเวลาใช้เราก็ครอบลงไปนี่นะ นี่นะความเก่ามันอยู่ตรงนี้ฮะ เนี่ยเป็นหวายนะ ไม่มี ตรงไหนที่ ใช้เอ็นใช้เชือกนะ ใช้หวายล้วนๆนะเนี่ยผูกให้มัน แข็งแรงแน่นหนาเนี่ย เราเก็บรักษาอย่างดีเยี่ยมเลยนะนี่นะฮะ มาดูด้านในนะฮะ นี่ นะครับ ด้านในของสุ่มครับ
กี่ซี่
ฮะ
กี่ซี่
ไม่รู้
นับให้มีกี่ซี่
นี่นะฮะเพิ่มความแข็งแรงก็จะใช้นี่นะฮะตรงนี้เป็นลวดนะฮะ ที่ท่านเห็นสีเงินเงินนี่ก็คือลวด นี่นะฮะเป็นลวดนะฮะด้านปลายเนี่ยตรงปลายของสุ่มเนี่ยนะ เพื่อสร้างความแข็งแรงให้มันนะ ปัจจุบันนี้ก็ ใช้เป็นของตกแต่งบ้านก็ได้นะฮะนี่นะฮะสุ่ม เอาละครับ สำหรับขอบคุณมากนะฮะที่เข้ามาติดตามคลิปนะฮะ มีคอมเมนต์มีข้อติชมอะไรก็ ส่งมาได้เลยใต้คลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ